สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับอยู่กับผมกันอีกเช่นเคย ในวันนี้เนี่ยผมจะมาพูดถึงปืนต่อต้านอากาศยานขับเคลื่อนด้วยตัวเองในช่วงก่อนสงครามโลกครั้งที่สองนะครับ ซึ่งจะเป็นยังไงเนี่ยก็ไปเริ่มคลิปกันเลยดีกว่า ปืนต่อต้านอากาศยานขับเคลื่อนด้วยตัวเองแบบ เจ็ดสิบหก มีชื่อเป็นภาษาอังกฤษว่า Type เจ็ดสิบหก self-propelled anti aircraft gun ยานเกราะคันนี้ถูกซื้อมาในสมัยนายกคนที่สองพญาพหลพลพยุหเสนา ในวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า เป็นวันที่เกิดการปฏิวัติขึ้น หลังจากนั้นไม่นานในวันที่ สิบ ธันวาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า พญามนูปกรณ์นิติธาดาได้เป็นนายกคนแรกของสยาม วันที่ ยี่สิบ มิถุนายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบหก ผู้บัญชาการทหารบกคนที่ สิบเอ็ด พญาพหลพลพยุหเสนา ได้ทำการรัฐประหารยึดอำนาจของพญามนูปกรณ์นิติธาดา เหตุการณ์ครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่เกิดการรัฐประหารขึ้น ในเดือนสิงหาคมของปีเดียวกัน รัฐมนตรีกระทรวงกลาโหม ในช่วงเวลานั้นอย่างพญาประเสริฐสงคราม ได้มีความต้องการที่จะก่อตั้งกรมต่อต้านอากาศยานแห่งแรกขึ้น จึงได้มีการสั่งซื้อ Dragon Medium Mark สี่ และได้ซื้อ คิว เอฟ สอง Pounder Mark สอง ที่ใช้ในเรือ มาติดใน Dragon Medium Mark สี่ จึงได้เป็น Type เจ็ดสิบหก SPAAG โดย คิว เอฟ สอง Pounder Mark สอง เป็นปืนใหญ่อัตโนมัติ มีอัตราการยิง สามถึงสี่ รอบต่อวินาที หรือ สองร้อย รอบต่อนาที ในปีนี้ได้มีการสั่งซื้อยานเกราะเพิ่มอีกสองรุ่น มีรถถังแบบ เจ็ดสิบหก กับรถถังลอยน้ำแบบ เจ็ดสิบหก ในเดือนตุลาคมของปีเดียวกัน พระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าบวรเดช อดีตผู้บัญชาการทหารบกคนที่เก้าได้ก่อตั้งคณะกู้บ้านเมืองขึ้น เพื่อล้มล้างรัฐบาลของพญาพหลพลพยุหเสนา การใช้งานครั้งแรกของ Type เจ็ดสิบหก SPAAG คือในสมรภูมิกบฏบวรเดช ยานเกราะคันนี้มีเกราะหนาพอที่จะกันกระสุนปืนได้ และปืนของยานเกราะคันนี้มีอัตราการยิงที่สูง และด้วยขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางกระสุนถึง สี่สิบ มิลลิเมตร ทำให้คนที่โดนไปอาจจะเกิดรูขนาด สี่ เซนติเมตรบนร่างกายหรือแขนอาจจะขาดในทันที กบฏในครั้งนี้เป็นกบฏครั้งใหญ่ในประวัติศาสตร์ไทย พันโทหลวงพิบูลสงครามได้รับการแต่งตั้งให้บัญชาการกองทหารกรุงเทพ การใช้ยานเกราะในครั้งแรก พันโทหลวงพิบูลสงครามได้ใช้รถถังเบาแบบ เจ็ดสิบสาม ขึ้นบนเกวียนหน้าหัวจักรรถไฟหุ้มเกราะ เพื่อใช้ในการถล่มรังปืนกลของศัตรู เหตุการณ์ในครั้งนี้พันโทหลวงอำนวยสงครามท่านได้เสียชีวิตจากการถูกยิงจากรังปืนกลของฝ่ายกบฏ พันโทหลวงพิบูลสงครามได้เปลี่ยนแผนการ โดยได้ใช้ Type เจ็ดสิบหก SPAAG แทน Type เจ็ดสิบสาม ร้อยโทบุษรินทร์ภักดีกุล ท่านเพิ่งสำเร็จวิชาทหารปืนใหญ่จากโรงเรียนทหารของประเทศเบลเยียม ได้รับมอบหมายให้ดูแล Type เจ็ดสิบหก จำนวนสองคัน ปืน คิว เอฟ สอง Pounder Mark สอง สามารถถล่มฐานที่มั่นของฝ่ายกบฏได้อย่างง่ายดาย ยานเกราะคันนี้ยังได้ต่อสู้กับปืนใหญ่ภูเขาแบบ หกสิบสาม ของฝ่ายกบฏ โดยปืนใหญ่ภูเขาแบบ หกสิบสาม ขนาด เจ็ดสิบห้า มิลลิเมตร ได้ถูกทำลายโดยการถูกกระสุนระเบิดแรงสูงยิงเข้าหนึ่งนัด Type เจ็ดสิบหก SPAAG คันหนึ่งได้รับความเสียหายจากการถูกรถไฟชน จนกระทั่งวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบสาม ฝรั่งเศสได้พ่ายแพ้ให้กับเยอรมัน ฝรั่งเศสจึงขอให้ประเทศไทยทำสัตยาบันต่อสนธิสัญญาไม่รุกรานกันระหว่างประเทศไทยกับอินโดจีนฝรั่งเศส ประเทศไทยมีข้อแม้สามข้อให้กับฝรั่งเศสแต่ฝรั่งเศสปฏิเสธไปสองข้อ ประเทศไทยจึงไม่ยอมทำสัตยาบันต่อสนธิสัญญาไม่รุกรานกัน ในวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบสาม ฝรั่งเศสได้ทิ้งระเบิดที่นครพนม ประเทศไทยจึงประกาศอัยการศึกในพื้นที่ที่เกี่ยวข้อง ยี่สิบสี่ จังหวัด และได้นำไทป์ เจ็ดสิบหก จำนวน สอง กองพัน กองพันละ สิบสอง คัน รวมกันเป็น ยี่สิบสี่ คัน เข้าไปที่ชายแดนอินโดจีนฝรั่งเศส แต่ปืนต่อต้านอากาศยานขับเคลื่อนด้วยตัวเองแบบ เจ็ดสิบหก มีประสิทธิภาพต่ำเมื่อนำไปใช้งานยิงเครื่องบินจริง เครื่องบินขับไล่ปีกชั้นเดียวในตอนนั้นอย่าง เอ็ม เอส สี่ศูนย์หก มีความเร็วสูงสุดเกือบ ห้าร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทำให้มีโอกาสยิงโดนน้อยมาก ซึ่งปกติแล้ว คิว เอฟ สอง ที่ใช้ในยานเกราะคันนี้ เป็นปืนที่ประเทศอื่นเขาใช้กันทีละสี่กระบอกขึ้นไป หน้าที่ในการยิงเครื่องบินจึงตกไปอยู่ในหน้าที่ของ Type เจ็ดสิบเจ็ด ของสวีเดน แต่ Type เจ็ดสิบหก ก็ยังได้ใช้งานจนจบสงคราม ต่อมาในวันที่ แปด ธันวาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ จักรวรรดิญี่ปุ่นได้ยกพลขึ้นบกที่ภาคใต้กับภาคกลางและภาคตะวันตกของประเทศไทย เพื่อจะบังคับให้ไทยเป็นทางผ่านโดยการใช้กำลัง แต่ญี่ปุ่นไม่ได้จะให้ไทยเป็นทางผ่านอย่างเดียว ญี่ปุ่นยังต้องการให้ไทยเป็นพันธมิตรกับญี่ปุ่น จอมพลป.พิบูลสงครามไม่ยอมจำนนต่อญี่ปุ่น แต่ก็ยังไม่ได้เข้าร่วมฝ่ายอักษะ เพราะประเทศที่ญี่ปุ่นไปตีมาเมื่อวานคือสหรัฐอเมริกา ญี่ปุ่นนั้นไม่มีโอกาสที่จะชนะสหรัฐอเมริกาได้เลย ประเทศไทยจึงลังเลในการเข้าฝ่ายอักษะ แต่ประเทศไทยก็ได้ประกาศสงครามกับสหรัฐอเมริกาและอังกฤษในเวลาต่อมา อังกฤษนั้นรวมไปถึงประเทศอาณานิคมของอังกฤษ อย่างพม่าและมาลายา แม้ว่าประเทศไทยจะประกาศสงครามกับสหรัฐ แต่ไทยนั้นรุกรานเพียงแค่ฝั่งพม่ากับจีนเท่านั้น แต่สหรัฐได้มาทิ้งระเบิดที่ประเทศไทย ซึ่งปืนต่อต้านอากาศยานของไทยยิงเครื่องบินทิ้งระเบิดไม่ถึง จึงต้องใช้เครื่องบินขับไล่แทน ปืนต่อต้านอากาศยานขับเคลื่อนด้วยตัวเองแบบ เจ็ดสิบหก ได้ถูกใช้งานจนจบสงครามโลกครั้งที่สอง ยานเกราะคันนี้มีความกว้าง หนึ่งจุดเก้าห้า เมตร มีความสูง สองจุดสามเจ็ด เมตร มีความยาว สี่จุดหกสอง เมตร มีน้ำหนักประมาณ หกถึงแปด ตัน ใช้เครื่องยนต์เบนซิน แปดสิบเจ็ด แรงม้า มีความเร็วประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง มีเกราะหนา ห้าถึงสิบ มิลลิเมตร สามารถกันกระสุนปืนขนาดเล็กอย่างปืนกลกับปืนไรเฟิลได้ มีพลประจำรถทั้งหมด หก คน มีพลขับคาดว่าอีก ห้า คนน่าจะเป็นพลปืนของ คิว เอฟ สอง Pounder Mark สอง ปืน คิว เอฟ สอง Pounder Mark สอง ที่ติดอยู่บนรถคันนี้ เป็นปืนที่ติดอยู่บนเรือถูกออกแบบโดยบริษัท Vickers Armstrong มีเส้นผ่านศูนย์กลางลำกล้อง สี่สิบ มิลลิเมตร มีความยาวโดยรวม สองจุดสี่ เมตร ปืนมีน้ำหนัก สองร้อยสามสิบเก้า กิโลกรัม มีระยะการยิงสูงสุด หนึ่งพัน เมตร มีอัตราการยิง สองร้อย รอบต่อนาที มีความเร็วของปากกระบอกปืน ห้าร้อยแปดสิบห้า เมตรต่อวินาที ใช้กระสุนขนาด สี่สิบคูณหนึ่งร้อยห้าสิบแปด อาร์ กระสุนมีน้ำหนัก เก้าร้อยแปดสิบ กรัม โดยกระสุนชนิดหนึ่งของยานเกราะคันนี้จะมีกระสุนถูกบรรจุอยู่ในกระสุนปืนใหญ่ การใช้งานครั้งแรกของยานเกราะคันนี้คือในช่วงสงครามกบฏบวรเดช โดยสาเหตุที่นำยานเกราะคันนี้มาใช้ เนื่องจากพันโทหลวงพิบูลสงครามจะแก้แค้นให้กับหลวงอำนวยสงคราม ถึงแม้ว่ากระสุนอาจจะไม่ได้มีอำนาจการยิงที่รุนแรงเทียบเท่ากับปืนใหญ่ของรถถังแบบ เจ็ดสิบหก ในการใช้งานร้อยโทบุษรินทร์ภักดีกุลได้ยิงใส่รังปืนกลของข้าศึกเพียงสี่นัดเท่านั้น ทหารหัวเมืองก็ตกใจและหวาดกลัวเป็นอย่างมาก เพราะเกิดมาเพิ่งเคยเห็นปืนใหญ่ที่ยิงรวดเร็วได้ราวกับปืนกล เมื่อกระสุนกระทบกับพื้นก็จะมีสะเก็ดระเบิดกระจายออก ทำให้รังปืนกลของฝ่ายกบฏนั้นแตกพ่ายไปอย่างง่ายดาย แต่ระยะการยิงของปืนชนิดนี้มีเพียงแค่ หนึ่งพัน เมตรเท่านั้น ซึ่งยิงเครื่องบินทิ้งระเบิดไม่ได้ แต่ถ้าอยู่ในวิสัยการยิงถ้ายิงเพียงแค่นัดเดียวเครื่องบินอาจจะร่วงในทันที และในการสู้กับปืนใหญ่ ปืน คิว เอฟ สอง นั้นได้เปรียบอย่างสิ้นเชิง เนื่องจากความเร็วในการยิงที่เหนือกว่าปืนใหญ่ทุกกระบอก ในปัจจุบัน Type เจ็ดสิบหก ได้ถูกเก็บรักษาไว้ในพิพิธภัณฑ์จำนวน เจ็ด คัน ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับคลิปในวันนี้ ถ้าหากใครอยากขอประวัติปืนอะไรมาก็สามารถขอได้เลยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ